โอเค คราวนี้เราก็มาถึงฐานสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะคุณครูก็จะ ให้วิทยากรประจำฐานแนะนำก่อนวิทยากรแนะนำเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ
แค่นี้
<laughs>
<laughs> อ้าวโอเคแค่นี้แค่นี้มันสั้นนะคะไม่เป็นไรอ้าวฐานสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไฟลัม
คอลาต้าค่ะ
คอดาต้าทีนี้ลักษณะสำคัญของสัตว์มีกระดูกสันหลังครูเกริ่นนำให้นิดนึงเนาะคำว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังก็แปลว่ามันจะมีกระดูกเป็นข้อต่อเป็นแนวยาวที่อยู่ช่วงหลังซึ่งโครงกระดูกพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการค้ำจุนร่างกายนั่นเองนะคะ ในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งออกเป็น5กลุ่มย่อยๆ5กลุ่มย่อยๆมีอะไรบ้างเอ่ยแอน
อันที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสัตว์ปีกค่ะ อันที่สองก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
สามสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสี่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็อันที่ห้านะคะก็คือจำพวกปลานั่นเองค่ะ
โอเค ใน5กลุ่มเนี่ยเราก็จะเลือกพูด เฉพาะกลุ่มที่มันอยู่ในทะเลเนาะสัตว์ปีกในทะเลไม่มีนะคะก็ตัดออกไปนะคะนกทะเลก็ไม่จัดว่าเป็นสัตว์ทะเลเนาะอ่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือโอ้เดี๋ยวก่อนเอาที่ตัดไปก่อนเนาะ
ค่ะ
มีสัตว์ปีกอะไรอีกที่มันไม่มีอ่ะ
สัตว์เลื้อยคลาน เอ้ย
สัตว์อ๋อ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจริงๆสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลก็มีแต่เผอิญว่าตรงเนี้ยเราไม่มีตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเราก็จะมาลงรายละเอียดในเรื่องของอันแรกก็คือสัตว์เลื้อยคลานก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแอนลองขยายความสัตว์เลื้อยคลานสิคะ
สัตว์เลื้อยคลานนะคะในน้ำทะเลนะคะก็จะเป็นเต่าจำพวกเต่าค่ะ
จำพวกของเต่านะคะเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยแล้วก็เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะทราบว่าระหว่างสัตว์เลื้อยคลานคือมีบางคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเต่าไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือ
ค่ะ
นะคะสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำต่างกันยังไงคะ
ก็คือถ้าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะเขาก็จะวางไข่ในน้ำค่ะแต่ถ้าเป็นพวกเลื้อยคลานใช่ไหมคะเขาก็จะวางไข่บนบกนั่นเองค่ะ
คือดูจากการวางไข่
ใช่ค่ะ
ถ้าวางไข่ในน้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ถ้าวางไข่บนบก
ใช่ค่ะ จะเป็นเลื้อยคลานค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าวางไข่ในน้ำเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกวางไข่บนบกเป็นสัตว์ครึ่งบกอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวอ๋อวางไข่บนบกเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ลงรายละเอียดของเต่าสิว่า เต่าที่ว่าเต่ามีกี่ชนิดนะ5ชนิด
ใช่ค่ะ
5ชนิดเนี่ย มีเต่าอะไรบ้างแล้วก็ลักษณะแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเต่ากะค่ะ
ครูช่วยหยิบนะคะเต่ากระค่ะดูจากอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เต่ากะนะคะ ดูจากกระดองค่ะ ซึ่งเต่ากะนะคะจะเป็นกระดองที่ชัดเจนก็คือกระดองเขาจะทับซ้อนกันอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ดูจากกระดอง อ๋อเป็นเกล็ดซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนเต่าที่สองนะคะก็คือเต่าหญ้าค่ะ
เต่าหญ้าเต่าหญ้าเอาตรงนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
เต่าหญ้าดูจากกระดองเป็นยังไงคะกระดองของเต่าหญ้า
กระดองของเต่าย่านะคะก็จะมีลักษณะแบบเรียบค่ะเรียบ
เรียบไปเลยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
ต่อไปเต่าอะไรเอ่ย
อันที่สามนะคะก็จะเป็นเต่ามะเฟืองค่ะ
เต่ามะเฟืองคือภาพทางด้านนู้นลักษณะเป็นไงเอ่ย
ซึ่งลักษณะของเต่ามะเฟืองนะคะก็จะเป็นเหมือน ลูกมะเฟืองผ่าครึ่งแล้วคว่ำค่ะหรือเหมือนสันคลื่นนั่นเองค่ะ
มะเฟืองนักเรียนเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้บางคนไม่เคยเห็นมะเฟืองนะมีใครไม่รู้จักมะเฟืองไม่รู้อะมะเฟืองลูกมันจะเขียวๆแล้วมันก็เป็น
คล้ายๆเหมือนสันคลื่นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
สันขึ้นโอเคอะต่อไป
ชนิดที่สี่เป็นเต่าตะหนุค่ะ
เต่าตะหนุเผอิญว่าในที่นี้ไม่มีตัวอย่างเต่าตะหนุนะคะแต่เต่าตะหนุเนี่ยก็จะมีข้อสังเกต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ เต่าตะหนุเดี๋ยวมีภาพขึ้นข้อสังเกตของเต่าตะหนุก็คือ
ปากของเขาจะเหมือนนกแก้วนั่นเองค่ะ
ปากเป็นเหมือนนกแก้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าปากสมมติอันเนี้ยปากเป็นนกแก้วไหมเอ่ย
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะคะคือปากมันจะงุ้มลงมานะคะแล้วก็กระดองไม่เป็นเกล็ดเนาะถ้าเป็นเกล็ดจะเป็นเต่ากระ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปเต่า
เต่าหัวค้อนค่ะ
หัวค้อนเป็นไงคะ
ลักษณะหัวของเขาจะใหญ่กว่าเต่าปกติค่ะ
หัวจะใหญ่จนเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปคือ พวกปลา
ใช่ค่ะพวกปลา
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง อยากให้แอนโชว์ให้ดูหน่อยสิว่าที่บอกว่าเต่าเนี่ยมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยและเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังแปลว่าเต่าต้องมีกระดูกสันหลังอยากให้แอนโชว์กระดูกสันหลังของเต่าให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
ค่ะ จะดูส่วนด้านในของกระดองค่ะ
โอเคนี่เห็นไหมคะ จะเห็นชัดว่ามันมีกระดูกสันหลังจริงๆนะคะโอเคต่อค่ะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ปลาค่ะ
ปลาเป็นเรื่องของปลาโอเคเชิญค่ะ
เรื่องของปลานะคะก็จะพูดถึงปลาฉลามค่ะปลาฉลามนะคะก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือปลาฉลามที่ดุร้ายกับไม่ดุร้ายนั่นเองค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะเป็นเรื่องของปลานะคะ
ใช่ค่ะ
และแอนก็ลงมาที่ปลาฉลามเลย
ใช่ค่ะ
ครูอยากรู้ว่าปลาฉลามเนี่ยมันเป็นปลากระดูกแข็งหรือปลากระดูกอ่อนคะ
เป็นปลากระดูกอ่อนค่ะเราจะสังเกตได้จากการว่ายน้ำของเขานะคะจะพลิ้วไปทั้งตัวนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดที่ลึกๆก็จะไปอีกฐานหนึ่งคือฐานของปลากระดูกแข็งกระดูกอ่อนนะคะแต่ตอนนี้เราก็รู้เพียงว่าปลานั้นแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือปลากระดูกแข็งแล้วก็ปลากระดูกอ่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ปลากระดูกอ่อน
แอนอยากลงเรื่องฉลาม
ค่ะ
โอเคต่อค่ะ
ฉลามนะคะก็จะมีสองอย่างก็คือปลาฉลามที่ดุร้ายแล้วก็ไม่ดุร้ายค่ะ
อืม
ปลาชนิดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นปลาฉลามกบหรือฉลามทรายนะคะจะหากินตามหาดทรายค่ะไม่เป็นภัยต่อผู้คน
อืม
ฉลามที่สองนะคะก็คือฉลามหูดำหรือฉลามฟันฉีกมีนิสัยที่ดุร้ายเป็นภัยต่อผู้คนค่ะ
อืม อืม
โดยลักษณะที่เราจะสังเกตได้นะคะเราจะดูจากหูเขาค่ะหูปลายหูเขานะคะจะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ
อ๋อถ้าปลายหูเป็นสีดำแปลว่ามันไม่ดุ
ค่ะ ดุค่ะ
อ๋อแปลว่าดุ
ค่ะ
อ๋อ คำว่าดุเนี่ยมันหมายถึงยังไงแอน
เหมือนเป็นฉลามฟันฉีกหรือว่าเขากินเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเราไม่
คือคำว่าดุของแอนเนี่ยหมายถึงว่าเขาล่าเหยื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบล่าเหยื่อแบบกิน
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ว่าดุนะคะอันนั้นคือเป็นสัญชาตญาณของเขาที่เขาดำรงชีวิตด้วยการล่าเหยื่อนะคะครูก็อยากให้แอนชี้ให้ดูนิดนึงว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะดูปากเขาเนี่ยเราจะบอกได้ไหมว่าเขากินอะไร ขอดูตัวนี้หน่อยค่ะ ดูลักษณะดูปากของฉลามตัวนี้ ถ้าถามว่าฉลามตัวนี้กินอะไรเป็นอาหารเพื่อนๆตอบได้ไหมเอ่ย
น่าจะ
แอนตอบได้ไหมคะ
กินพวกเนื้อค่ะหรือว่าแบบปลาเล็กๆหรือว่าแบบปลา ค่ะ
ผิดค่ะ ถ้าเราดูปากของตัวนี้เราจะพบว่าปากของเขาเนี่ย
ซากเหรอ
มันจะขุดไปตามดิน
ค่ะ
แปลว่าพวกนี้กินพืช นะคะแปลว่าพวกนี้กินพืชนะคะแต่ถ้าเป็นฉลามที่กินสัตว์เนี่ยปากก็จะอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็จะค่อนข้างฟันจะแหลมเลยนะคะจะเป็นลักษณะการล่าเหยื่อนะคะ
อ๋อค่ะ
ฉลามโดยส่วนมากเนี่ยเราจะพบว่าลำตัวเขาจะเป็นไงคะ
ยาวค่ะ
ลำตัวยาวแล้วเรียวทำไมลำตัวต้องยาวเรียว เพราะอะไรคะ
ช่วยในการว่ายเป่าพยุง
ใช่เพราะว่าฉลามส่วนใหญ่นั้นล่าเหยื่อเมื่อล่าเหยื่อเนี่ยต้องการความเร็ว เมื่อต้องการความเร็วเนี่ย รูปร่างก็เลยจะเพรียวเพื่อลดแรงต้านนะคะลดแรงต้านของน้ำนะคะ โอเค สัตว์ในกลุ่มสุดท้ายนะคะคือกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะซึ่งเราก็จะพบว่ามีแมวน้ำมีอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ปลาวาฬ
ซึ่งเราก็คงจะไปหา ตัวอย่างมาให้ดูไม่ได้นักเรียนสามารถจะไปดูได้ตามสารคดี
ค่ะ
วันนี้แอนอยากแนะนำ ปลาอะไรอีกไหมคะที่อยู่ตรงนี้
อ่าจะเป็น
อยากแนะนำปลาตัวไหนบ้างไหมคะ
เหาฉลามค่ะ
เหาฉลามหยิบให้เพื่อนดูเลยสิคะอันไหนคือเหาฉลาม
ค่ะ อันนี้ค่ะ
เหาฉลามอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับเหาฉลามคะมันยังไงคะ
เหาฉลามนะคะก็จะเป็นปลาที่อาศัยอยู่กับฉลามค่ะก็คือจะกินเหยื่อจากซอกฟันของฉลามค่ะ ซึ่งเขาก็จะอาศัยกันในภาวะอิงอาศัยค่ะ
อ๋อคือภาวะอิงอาศัยต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันฉลามได้อะไรจากเหาฉลามคะ
ใช่ค่ะ
ฉลามได้เหาฉลามช่วยทำความสะอาด
ทำความสะอาดฟัน
ทำความสะอาดซอกฟันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะฟันผุก็ได้นะถ้ามันไม่มีอะไรมาช่วยทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
อ่าน่าจะเป็นม้าน้ำค่ะ
ม้าน้ำมีไหมคะตรงนี้มีม้าน้ำไหมเอ่ยม้าน้ำ
มีค่ะ
ม้าน้ำเป็นยังไงเนี่ยแอนช่วยเล่าเลยครูอันนี้ม้าน้ำครูไม่ค่อยมีความรู้
ม้าน้ำนะคะก็ อันม้าน้ำนะคะก็จะอยู่จำพวกปลาเหมือนกันค่ะ
เป็นปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะหายใจด้วยเหงือกเหมือนกับจำพวกปลานั่นเอง แล้วก็ในการดูเพศนะคะก็คือเราจะดูจากกระเป๋าหน้าท้องค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้นะคะเขาจะมีกระเป๋าหน้าท้องค่ะ ส่วนเพศเมียจะไม่มีกระเป๋าหน้าท้องนั่นเอง
แสดงว่าเพศผู้เนี่ย
จะตั้งครรภ์ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูก แล้วก็ตั้งท้องใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะตรงนี้ที่แอนอยากแนะนำ
จะเป็นปลาปลากระเป้าหนามทุเรียนค่ะ
ไหนเอ่ย
โน่นค่ะ
อ่ะ อันนี้อยากบอกอะไรเพื่อนๆคะ
ก็คือหลายคนนะคะจะ เข้าใจกันว่าสาเหตุที่เราไม่ควรเข้าไปใกล้เพราะว่าเขามีหนามแหลมหรือว่าเป็นอันตรายกับเราค่ะ แต่ความจริงนะคะก็คือสาเหตุที่เราไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะ ก็คือในเวลาที่มีสิ่งอะไรเข้าไปใกล้ปลาปลากระเป้าใช่ไหมคะเขาจะเกิดการพองตัวค่ะ แล้วขณะที่เขาพองตัวอยู่ใช่ไหมคะเขากำลังกั้นหายใจอยู่ค่ะ พอเขากลับไปอยู่ในสภาพเดิมจะทำให้เขาอ่อนแรงหรือว่าบางตัวก็ตายเลยค่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าที่เราไม่ควรเข้าใกล้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเขาเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายิ่งเขาพองตัวคือถ้าเราไปทำให้เขาพองตัวเนี่ยเขาก็ยิ่งทรมานยิ่งเจ็บ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ในไฟลัมคอร์ดาต้าก็คิดว่านักเรียนก็คงจะได้ความรู้ พอประมาณนะคะ ถ้าอยากได้ความรู้เยอะๆนะคะ ก็มาที่ค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะนักเรียนก็ได้พบกับแอน ซึ่งเป็นวิทยากรประจำฐาน
สัตว์
มีกระดูกสันหลังวันนี้นะคะ ก็แอนก็ลาไปเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย